อนุทินเดินชิวเข้าทำเนียบรัฐบาล ตื่นเช้าควงภรรยาทำบุญวันเกิดวัดบวรไม่ประมาทแม้ผลโพลจะพุ่งขึ้น คาดหวังสสทุกพื้นที่พรุ่งนี้ลุยสงขลา ปัดตอบโหนกัมพูชาโยนประชาชนตัดสินร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรคอื่น นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยเดินเท้าจากโรงแรม Royal Princess หลานหลวงกรุงเทพมหานครมาที่ทำเนียบรัฐบาล โดยบอกสื่อว่าเดินเพื่อย่อยอาหารหลังแวะรับประทานข้าวแกง วันนี้ข่าวไม่มีอะไรสบายๆวาระการประชุมครม.ก็ไม่เยอะ เมื่อนักข่าวถามว่าทำไมวันนี้มาทำงานแต่เช้า นายอนุทินบอกว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของภรรยา ช่วงเช้าจึงไปทำบุญตักบาตรที่วัดบวรนิเวศวิหาร ผู้สื่อข่าวจึงได้สอบถามถึงการไปออกรายการร่วมกับนายสรยุทธสุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดังเมื่อวานนี้ และมีการแสดงวิสัยทัศน์ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งนายอนุทินบอกว่าก็พยายามพูดอยู่ใน ยี่สิบ นาที แต่ก็ไม่ได้ครอบคลุมอะไรทั้งหมดเป็นภาพรวม ส่วนกรณีที่นายรังสิมันต์โรมอดีตสสพรรคประชาชนออกมาบอกว่านายกรัฐมนตรีนั้นกำลังโหนรัฐมนตรีกัมพูชา ซึ่งนายอนุทินหัวเราะแต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามในเรื่องนี้ ส่วนเรื่องการหาเสียงเหลือเวลาอีก ยี่สิบ กว่าวันบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งนายอนุทินบอกว่าก็ดีตอนนี้พยายามจะหาเสียงลงไปช่วยลูกพรรคในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดบ้างแล้ว ซึ่งก็จะลงพื้นที่แล้วแต่เวลาจะอำนวย แต่ว่าพรุ่งนี้ สิบสี่ มกราคมช่วงเย็นจะแวะไปที่จังหวัดสงขลา เมื่อถามว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีใจชื้นขึ้นหรือไม่ เพราะว่าคะแนนจากผลโพลหลายสำนักมีคะแนนค่อนข้างนำนายอนุทินก็บอกว่าจะใจชื้นก็คงไม่ได้หรอกใจชื้นใจแห้งก็ต้องรู้ผล เราจะไม่ประมาทแต่เห็นผลโพลค่อนข้างดีก็มีกำลังใจดีขึ้น มันก็เป็นธรรมดาที่ต้องกำลังใจดีขึ้นอยู่แล้ว ลูกพรรคก็คึกคักมากขึ้น และเมื่อถามถึงการลงพื้นที่หาเสียงในกรุงเทพมหานครเสียงตอบรับค่อนข้างดีจะมีโอกาสได้สสครั้งแรกหรือไม่นายอนุทินบอกว่าเราค่อนข้างคาดหวังในทุกพื้นที่แต่มันก็ต้องอยู่ที่ voter และประชาชนด้วยเหมือนกัน ส่วนกรณีพรรคการเมืองประกาศจุดยืนว่าจะไม่จับมือจัดตั้งรัฐบาลกับบางพรรคในส่วนของภูมิใจไทยสามารถทำงานได้กับทุกพรรคใช่หรือไม่ประเด็นนี้นายอนุทินตอบว่าอยากให้รอประชาชนตัดสินใจบางทีพูดปากไวไปปัจจุบันมี digital footprint พูดไปแล้วก็ต้องมานั่งแก้เก้อกันทีหลังที่พูดมาไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้พูดให้น้อยแหละดีห่วงเรื่องตัวเองให้มากๆอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขา